สวัสดีครับเพื่อนครับ เพื่อนตอนนี้ มันมี เรื่องที่ผม อยากเล่าให้เพื่อนฟังนะ เป็น เรื่องที่ว่า คนดังๆเนี่ย ที่ตายไปแบบว่า ไม่น่าจะตาย ตายแบบว่างงๆอ่ะทำไมถึงตาย ตายแบบมันไม่มีเหตุอันควรไง คนดังๆสองคนที่ผมจะเล่าก็ มี นายจอนนี่วาชาเช่นะ นักออกแบบเสื้อผ้าชาวอิตาลีนะโด่งดังมาก วาชาเช่นะเป็นแบรนด์ดังของอิตาลีนะฮะโด่งดังมาก ทำนู่นทำนี่ทำ แฟชั่นทำ น่าจะมีน้ำหอมนะวาชาเช่นะ มีกระเป๋าหรูมีแบรนด์ดังๆเยอะแยะนะฮะ วาชาเช่เขาตายเมื่ออายุ50ปี โดน ลอบยิงที่ คฤหาสน์ส่วนตัวที่ไมอามี่นะฮะ เขามีคฤหาสน์อยู่ไมอามี่ ส่วนตัวติดชายหาดนะครับ โดนยิงที่หัวนะ คนดังๆนี่เพื่อนคน วาชาเช่เนี่ยขออนุญาต เอ่ยนามนะ เขา เป็นเพศที่3เป็นเกย์อ่ะเป็นเกย์ แล้วเขามีลักษณะอุปนิสัยเนี่ย อีโก้สูง ไม่กลัวใคร มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูง เห็นไหมเขาทำอะไรออกแบบมาเป๊ะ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 เลยแล้วก็ปังปัง ทุกผลงานเลยนะ แล้วก็มาตายเพราะความมีอีโก้สูงนี่แหละตายเมื่ออายุ50ปีเองโดนยิงนะ โดนยิงเมื่อวันที่15กรกฎาคม1997เมื่ออายุ50ปี อายุ50ปีโดนยิง ไปออกกำลังกายมาแล้วก็วิ่งเข้าคฤหาสน์ส่วนตัวติดชายหาดโดนยิง คฤหาสน์ส่วนตัวเขาเนี่ยไม่มีกล้องวงจรปิด แล้วตัวเขาเองเนี่ย ไม่มีบอดี้การ์ดส่วนตัวทั้งที่มีคนเตือนนะเฮ้ย คุณวาซาเช่คุณรวยขนาดนี้มหาศาลขนาดนี้นะทรัพย์สมบัติเยอะแยะเงินทองเยอะแยะ ประมาณใส่นาฬิกาเรือนหนึ่ง10-20 ล้านนะว่าง่าย รวยมาก คุณทำไมไม่จ้างบอดี้การ์ดส่วนตัววะมาดูแลความปลอดภัย ดิฉันไม่สนค่ะใครจะมาทำร้ายดิฉันนะดิฉันเป็นคนของโลก ดิฉันโด่งดังขนาดนี้ใครจะมากล้าทำร้ายดิฉัน เพราะดิฉันน่ะ ไม่เคยคิดร้ายกับใครมีแต่ให้ความสุขผู้คน นู่นนี่นั่น ประมาณนั้นดิฉันไม่มีศัตรูที่ไหนไม่จำเป็น ประมาณนั้น ก็เลยตายโดนยิงตาย ตำรวจเก่งฮะตำรวจที่สหรัฐนะ ไมอามี่เก่งนะจับได้ ปรากฏว่าไอ้คนที่ยิงเนี่ย เป็นคู่ขาเก่าของวาซาเช่เพราะว่าวาซาเช่เขาเป็นเกย์นะเขาก็ไปซื้อกินน่ะ ซื้อพวกบาร์โฮสมาเล่นมากินประจำอ่ะเปลี่ยนหน้าไปเรื่อยๆมีตังค์อ่ะนะ มีตังค์ก็ซื้อกิน ก็ไปซื้อไอ้นายคนนี้มากินบ่อย กินตับกันบ่อย กินไปกินมาก็ติดใจกันแล้วไอ้คนนี้อาจจะขอนู่นขอนี่เยอะไป อาจจะให้บ้างไม่ให้บ้างไอ้นี่ก็เลยหมั่นไส้ ก็เลยมายิงกระบาลซะตายเพื่อจะได้ทรัพย์สมบัติได้นู่นได้นี่ในคฤหาสน์เพราะว่าเขาเข้านอกออกในบ่อยเขา มาทำงานนะบำรุงบำเลอกามประมาณนี้นะ ก็จับได้เสืบไปเสืบมาไอ้คนเนี้ยเป็นฆาตกรต่อเนื่องเพื่อน นะครับเคยก่อคดีมาหลายคดีแล้วก็ส่วนใหญ่จะฆ่าคู่ขาเศรษฐีชาวเกย์นี่ตาย แล้วก็เอาทรัพย์สมบัติหนีนะ มารายล่าสุดก็มาวอชาเช่เนี่ยว่าไอ้นี่น่าจะรูปหล่อนะรูปหล่อ ก็จับได้ก็เลยเก็บมาเล่าเพื่อนฟังนะว่านี่แหละครับ คนเรานะ่ะความประมาทเป็นหนทางแห่งความตายนะตายแบบว่าไม่น่าตายอายุ50ปีอะ จริงๆน่าจะอยู่นานๆอยู่ในโลกนานๆสร้างความสุขให้ชาวโลก ออกแบบนู่นออกแบบนี่ให้ชาวโลกมาชื่นชมนะก็มันตายซะก่อนแต่ตอนนี้จิตการเขาก็น่าญาติพี่น้องเขาทำต่อนะ เรียกคนหนึ่งที่จะเล่าให้เพื่อนฟังที่ไม่น่าตายจอห์นเลนนอน สมาชิกวงสี่เต่าทองจอห์นเลนนอนนี่ก็ พอเขาดังพีคสุดๆเนี่ย บุปผาชนเนี่ยบุปผาชนแต่งเพลงเกี่ยวกับเสรีภาพนู่นเนี่ยนะ เขาแยกตัวออกมาเป็นศิลปินเดี่ยวนะ เขาก็ทำงานกับภรรยาชาวญี่ปุ่นของเขานะ ทำงานด้านสิทธิมนุษยชนนู่นนี่นั่นตั้งแต่ปี 1980 เนี่ยนะครับ ก็ทำงานเกี่ยวกับสิทธิเสรีภาพต่อต้านสงครามเวียดนาม พวกบุปผาชนเนี่ย เห็นไหมเขาแต่งเพลงเกี่ยวกับสงครามเคยฟังไหม อะไรนะอะไรเวจินเวจินนะโอ้เพราะมากนะครับ เพราะมากทุกวันนี้ก็เป็นตำนานนะจอห์นเลนนอน โดนยิงตาย ด้วยกระสุน.385 นัดครับ ที่หน้าอพาร์ตเมนต์ของตัวเอง คนที่ยิงตายไม่ใช่ใครที่ไหนครับ ชื่อนายเดวิดนะ เป็นผู้ป่วยทางจิต นะครับ เป็นผู้ป่วยทางจิต คือเอาง่ายว่าเป็นคนโรคจิตนะ แล้วไอ้คนคนนี้เนี่ยเขานึก ไปตรวจสอบประวัติดูเขาพยายาม จะทำตัวเลียนแบบจอห์นเลนนอน เลียนแบบทุกอย่างเลยแม้กระทั่ง การแต่งตัวการพูดการจาแนวคิดวิถีคิดการดำเนินชีวิตเลียนแบบบุปผาชนน่ะ เหมือนจอห์นเลนนอนเลย เขาก็ มักจะอ้างกับเพื่อนฝูงคนรู้จักว่าตัวเองคือจอห์นเลนนอน ไอ้จอห์นเลนนอนตัวนั้นคือตัวปลอม <laughs> ไม่ใช่ตัวจริงกูตัวจริง <laughs> เขาก็เลย อยู่มาวันนึงก็เลยไปลอบยิงจอห์นเลนนอนตาย ตายก็โดนจับ ป่วยโรคจิตนะครับ ไม่รู้ติดคุกเปล่าผมไม่ตามต่อนะ แต่ว่าคนโรคจิตนะ อันตราย แล้วก็อย่างที่บอกอะ จอห์นเลนนอนเนี่ยคนดังระดับนี้จริงๆไปไหนมาไหนอะมันน่าจะมีบอดี้การ์ดนะ มีคนดูแลหน่อย เพราะว่า คนรักเท่าผืนหนัง คนชังเท่าผืนเสื่อ คนเข้าหาง่ายก็ตายเร็วนะ เห็นไหมตายเลย ก็เก็บมาเล่าครับ อย่าประมาทนะครับ อย่าประมาท เพราะว่าผมเห็นคนดังๆที่ไม่ระวังตัวเนี่ย ผมก็เป็นห่วงกันนะ คือบางทีเนี่ย เราอยู่บนที่แจ้งใช่ไหมล่ะ เขาอยู่ในที่มืดไง เขาจะสอยเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะเก็บมาเล่าครับ อย่างที่บอกครับ ชอบก็ดู ไม่ชอบก็เลื่อนผ่าน อย่ามาด่าผมมันจะบาป คิดดีทำดีครับ ออกบ้านใส่แมส เข้าน้ำอาบ เอ้ย เข้าบ้านอาบน้ำสระผมครับ มโนกนักเล่าข่าวครับ ก็อย่างนี้ครับ ชีวิตครับ ตายไปก็ทำให้คนจดจำก็ดีนะ อย่างจอห์นเลนนอน ผู้คนก็จดจำจนถึงทุกวันนี้ วาจาเช่ ผู้คนก็จดจำถึงทุกวันนี้ เพราะว่าเขาทำความดีไง ความดีคนไม่ลืมนะ แต่ถ้าทำชั่วนะตายไปเขาบอกไอ้เหี้ยหน้าตายตั้งนานแล้ว ประมาณนั้นครับ โอเคครับ คิดดีทำดีครับ สวัสดีครับ มีอะไรเดี๋ยวจะมาเล่าอีกทีครับ สวัสดีครับ